ใส่ได้กี่กล่องบอกด้วยนะ
ถึงไม่พัฒนาไปไหนอ่ะอย่าเป็นผู้หญิงอย่าอ่อนแอเป็นผู้หญิงอ่ะ
ถ้าใส่ 2 กล่องบอกด้วย
เป็นผู้หญิงต้องสตรองโพสต์ไปเมื่อวานไม่เห็นเหรอถ้าไม่สวยต้องมีความสามารถที่โดดเด่น เป็นผู้หญิงงอมืองอเท้าจะหาจับแต่ผัวรวยไม่ต้องเกิดเป็นผู้หญิงค่ะชาติหน้า ไม่มีสติปัญญา อีผู้หญิงเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เนี่ยจะจับแต่ผัวรวยมึงก็มีสองมือสองตีนเหมือนผู้ชายทำไมมึงไม่ขยันล่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
7 กิโล 7 7 กิโล 7 กระจอกอีผู้หญิงที่แบบฉันจะต้องหาผัวรวยฉันต้องสบายกระจอกค่ะชาติหน้าเกิดเป็นคนพิการไปเลย
สาธุเหรอคะ 7 กิโล 7 ค่ะ
2255ครับบอส
มึงอะต้องเก่งกว่าผู้ชายไม่ใช่หาผู้ชายเก่งเป็นผู้หญิงมันต้องเก่งกว่าผู้ชายสตรอง
ใช่ 2255ค่ะ
อ้าวยังไม่ลดเหรอ
จังจ้ายังจ้า
2200
2200พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
2200
มาจ้าพี่จ๋า2200นะจ๊ะ
สุภาษิตสอนหญิงค่ะ เป็นผู้หญิงมันต้องเก่งสิ ไม่มีผู้ชายแล้วก็ต้องอยู่ได้แล้วต้องสตรอง เป็นผู้หญิงจะไปเกาะผู้ชายกินมันไม่ได้นะ
รับพิมพ์รับมาเลยค่ะ
รับพิมพ์รับมาเลย
2200ค่ะรหัสนี้
ดีนะทุกวันนี้เราหาเลี้ยงตัวเอง
กลมมากกลมมากสองลูกนี้กลมมาก รับพิมพ์รับมาเลย
ฮะ เออใช่เราหาเลี้ยงผู้ชายด้วย <laughs> เรายิ่งกว่าสตองอีก
ไปไป อ่ะนี่เอาไปลูกเดียวลูกสวยมาก
<laughs> มี
พี่อันปานไป
พี่อันปันนะ
ลูกสวยมากนะสองลูกนี้หูทำไมไม่เอาเนี่ย
พี่อันปันจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1 มาเลยจ้ะพี่อันปันจ๋า
พี่อันปานสองลูกนี้สวยมากสองลูกนี้สวยมาก โคตรสวยเลยเนี่ยตัดมาใหม่ๆเลยดูขั้วยังเขียวปีอยู่เลยเนี่ย จากสวนเลยเพิ่งออกลงจากสวนมาสดๆวันนี้เลย
แคปแล้วกด1มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
แคบแล้วก่อนหนึ่ง ไป2200
พี่ปิ๊กเองค่ะขอโทษที่แซว
<laughs> ไม่ใช่หนูก็บ่นไปตามภาษานั่นแหละพี่ไปอย่าไปถือสาหนูเลย ขายไปบ่นไปด่าไป
ปิ๊กนี่ซื้อเราเยอะมากเลย
พี่อันปันโอเคจ้า
มัน
เฮ้ยคนละคนเปล่า
ใช่ปะ คนละคนคนละคนพี่อันปันจ๋าแคปหรือยังพี่อันปัน
คือสไตล์ค่ะ แม่ค้าร้านนี้ถ้าไม่บ่นขายของไม่ออก
พี่อันปันจ๋าแคปแล้วกด1มานะจ๊ะพี่อันปันจ๋า
พี่อันปันเอาไหมไม่เอาคนอื่นเอาไปนะสองลูกสวยมาก เอาไหมเนี่ย
พี่อันปันเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า
พักไปบานเขียวยัง
ไลฟ์ทุกวันค่ะพี่ไลฟ์ทุกวันวันที่17อาจารย์เบียร์มานะ เอาออกเอาออก
เปลี่ยนเลยจ้ะเปลี่ยนเลย
เอาไปเอาไปเอาไปลูกเดียว
ยำทิ้งไปเลยจ้ะ
เอาไปลูกเดียวอย่าเพ้อเจ้อค่ะผู้ชายเขาไปงานค่ะอย่าทำเหมือนโอ้จะเป็นจะตายผู้ชายไปไหนผู้ชายไปไหน
ยำทิ้งไปเลย
เพ้อเจ้อค่ะอย่าเป็นผู้หญิงอย่าเป็นผู้หญิงเพ้อเจ้อไม่เอาไม่ชอบคนเพ้อเจ้อ เอาไป3.7 กิโลค่ะ
3.7 กิโล
1135ครับ
3.7 กิโล
1135
1135เอาไป1100
1100พร้อมเดินทางนะจ๊ะ
5 ภูเต็มเต็ม1100 5ภูเต็มเต็ม
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
5ภูเต็มเต็ม
พี่เลยนะ
พี่บาส
1100 พี่บาสเตรียมแคบพี่บาสเตรียมแคบ
พี่บาสนะจ๊ะ พี่บาสจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่บาส
แคบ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 
พี่บาสจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้ะพี่บาสจ๋า
แคบให้เห็นรหัสแล้วดันหนึ่งมาเลย สวยมากแคบแล้วอย่าลืมดันด้วย ดันขึ้นมาให้มันเห็น
มาแล้วครับ
ไปต่อเลยจ้ะ
เดี๋ยวขอลูกสวยๆก่อนนะใครที่มีงบน้อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาให้มีร้านนี้ต้อนรับลูกค้าทุกคนเดี๋ยวแต่ว่าหาลูกก่อนเพราะมันมีแต่ลูกสวยๆอ่ะ4.1 กิโลค่ะ
4.1 กิโลค่ะ
1247ครับ
1247เอาไป1200ค่ะ
1200พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาได้เลย1200พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
เดี๋ยวพยายามหาให้นะคะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว ไป
หนึ่งลูกกลมๆสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋ามา
1200ค่ะ
พี่เจี๊ยบนะจ๊ะ
พี่เจี๊ยบมาค่ะทุเรียนมีไม่เยอะนะฝนมันตกเร็ว
พี่เจี๊ยบจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะจ๊ะพี่เจี๊ยบ แอบแล้วกดหนึ่งมาได้เลยโอเคจ้ะไปต่อเลยจ้ะ
ใครที่มีงบน้อยจัดให้ตามคำขอค่ะร้านเรา ไป2.1 กิโล
กิโลหนึ่ง
เมื่อวานนะโอ้โหกูด่าใครว่าด่าคนขายอะไรอ่ะโอ้โหตัดกันไปใหญ่เลยนะพวกหล่อนน่ะ
87 687ครับ
แหมเวลาขายดีๆไม่ตัดกันนะ ฮะ
687ค่ะ
687 687เอาไป600
600 พร้อมเดินทางนะจ๊ะ
เนี่ยไงงบ 600เนี่ยเอาไปเลย 600
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
600ค่ะเอาไปเลย
พี่หลินครับ
ฮะ
ฮะ
พี่หลิน
พี่หลินนะจ๊ะ
พี่หลินเอาไปค่ะเดี๋ยวให้
พี่หลินจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะจ๊ะพี่หลิน
ไป พี่หลินมา
พอจะด่าครับผมอ่านไม่ทัน
ไหน
บอสด่าผมอ่านไม่ทัน
เอาเสียงอะไรไปใส่มันแล้วอีฟอร์ดมันก็ขยันนะคอนเทนต์มันอะ
พี่หลินโอเคจ้ะไปต่อเลยจ้ะ
มันขยันมากเรื่องคอนเทนต์อะ เขาเป็นสาย creator เขามีเมียเป็น influ เขาก็ต้องเป็น influ สิ
นี่
ภูมิใจเขานะภูมิ
เอ๊ะ
2 กิโลครึ่ง
2 กิโลครึ่ง
มาเอาน้ำไอ้คาราบาวคาราแบะมาให้ป้าสัก
799ครับ
ฮะ
799ค่ะ
799ไป750
750พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับ
พี่ส้มครับ
พี่ส้มนะจ๊ะ
แมน
พี่ส้มจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่ส้ม
แล้วฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้ว
พี่ส้มจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะจ๊ะพี่ส้มจ๋า
ได้พี่ใส่แก้วนี้นะ ไปค่ะแล้ว มา 9,000 คนเนี่ย เวลาคำมาหากินก็หัดมาอุดหนุนกันบ้าง หลับตี 2ตี 3เวลาหาทำมาหากินมาดูด้วยไม่ใช่เวลาใช้ตังค์แล้วก็มานั่งนินทา ไปทำอะไรมารวยจังเลยเพิ่งสึกแค่3 ปีเอาเงินมาจากที่ไหน นี่ไงเอามาจากทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวกูเอาทุเรียนทิ่มหน้ามึงเลย
เอาเยอะเอาเยอะ
นี่เอาหน้ามาใกล้ๆเดี๋ยวจะบอกว่าเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
เอาเยอะเอาเยอะ ผมผิดอะไร
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงอีกคนที่มันพูดอ่ะเอาเงินมาจากไหน เน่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 เอาเงินมาจากนี่เอาหน้ามาใกล้ๆเน่ เอาหน้ามาใกล้ๆ2.4 กิโลค่ะ
2.4 กิโลนะครับ
2.4 กิโลค่ะ
771
อะไรนะคะ
771
ทุเรียนทอดไปบ้านฟ้านะพี่
771 ค่ะ
771
771เอาไป750ค่ะ
750พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
750ค่ะ
ฮะ
พี่พิษ
พี่พิษ
ไม่ใช่พิษสอเสือ
พี่พิษจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกด1มาจ้ะพี่พิษ
750 ค่ะ แค่ให้เห็นรหัสเลยพี่พิษจ๋า
โอ้พิษสอเสือ
อย่าลืมเข้าบ้านหลังคาเขียวกันด้วยนะ บ้านหลังคาเขียวต้องไปนะ
พี่จ๋าใครแคปได้แล้วโยนไปบ้านเขียวได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
โยนโยนโยน โยนเลย
มาแล้วครับ
บ้านขอแบบสองลูกเล็กๆนะพี่นะสำหรับคนอยู่คนเดียวปอกง่ายๆสไตล์แบบสาวออฟฟิศสาวคอนโดตัวเล็กๆไม่ต้องพึ่งแรงผู้ชายนะคะสองลูกนี้5
หมดแล้วมั้ง
ไอ4 กิโล 9
4 โล 9
สองลูกนี้ไม่ต้องพึ่งแรงผู้ชายค่ะ
1471ครับ
1471ค่ะ เอาไป1400ค่ะ
1400
1400พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
พี่บรงครับ
ไป
ฮะ พี่อะไร
พี่จีนแล้วกัน
พี่นะพี่จีน
เขาไม่ได้พิมพ์รับมาเขาพิมพ์แค่บีบง
พี่จีนเหรอ
พี่จีน
พี่จีนนะจ๊ะพี่จีน
ใช้หน่อยพี่ใช้หน่อย
พี่จีนจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาได้เลยนะจ๊ะพี่จีนจ๋า
แคปแล้วกด1ค่ะ อย่าจัด3ลูกให้กับคนที่แบบอยากได้3ลูกแบบสวยๆ แคปแล้วดัน1มาหน่อยนะพี่นะโอเคจะได้รู้ว่าดันมาแล้ว
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
อย่ามัวแต่ดันมาดันดองอยู่
ฮะ
บอกให้เอาลงหลุมไปคนชื่อม่วงหลอนเนี่ย
ให้น้าหรือยังอ่ะ ให้น้าเพลงหรือยัง
7 กิโล 6ค่ะ
7 กิโล 6นะครับ
3ลูกแบบเมื่อ
2227
ฮะ
2227
2227เอาไป2150พอ
2150พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยพี่ไหนนะ
2150 2150
พี่กิ๊ก
พี่กิ๊กนะจ๊ะ พี่กิ๊กจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาได้เลยนะจ๊ะพี่กิ๊ก
เนี่ยแบบนี้คุ้มมากเลยลูกประมาณนี้กินง่ายปอกง่าย ไป <coughs> มาเร็วเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องร้อง
มาแล้วครับ
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
ทุกอย่างโอเคนี่ลูกแบบนี้สวยมากไม่ต้องร้องไห้ นี่พี่ดูสองลูกแบบ นี่เห็นเปล่า พร้อมเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีป้อน6กิโล4
1891ครับ
1891เอาไป1800พอ
1800พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
1800 พร้อมเดินทางค่ะ 1800
พี่แมวครับ
พี่แมวนะจ๊ะ
พี่แมวเตรียมแคป
พี่แมวจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาได้เลยจ้าพี่แมวจ๋า
เนี่ยพี่ลีน่าเขาก็เอาเนี่ย ลีน่าแต่ไม่จังจันจานะ ลีน่าเฉยๆคนละคนกัน
มีคนรับ
เดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้าใจผิด เอาเดี๋ยวเอาให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสามลูกสวยๆนะแม่นะ สามลูกสวยๆนะ นี่7กิโล
7 กิโล
พอดีพอดี
2059ครับ
2059เอาไป2000ค่ะ
2000พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพี่ไหนนะ
2000
พี่แคท
พี่แคทนะจ๊ะ พี่แคทจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกด1จ้ะ
2000 2000
พี่แคทจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกด1มาได้เลยจ้ะ
มาเลย2000แล้ว
พี่แคทแคปเห็นรหัสกดหนึ่งค่ะ
มาละ ยังไม่ใช่มาละโอเค
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
เอาไปหนึ่งลูกงามๆบ้าง หนึ่งลูกงามๆค่ะไปเลย4โล
4 กิโล1219ครับ
1219เอาไป1150
1150พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมฮะ
พี่เดครับ พี่เด
พี่เดย์เตรียมแคบ
พี่เด ยังพูดยังไม่ทันจบเลย
ทุเรียนไม่เยอะนะพี่เอ้ยวันนี้
ไปต่อเลยจ้าไปต่อเลย
ช้ากันไปหมดทำงานอึดอัด
อย่าบ่นเยอะดิ
อึดอัดยืดยาด
ภูมิใจมากพี่ไม่ใช่แต่พวกเรา
อะไร
แบบเนี้ยมันไม่ใช่เลือดลมมันไม่มาแล้วไม่ได้เป็นที่เลือดลมแล้วมันเป็นที่ แล้ว
ขอตีขอทุเรียนตี
ก็มันบ่นเก่งมากเลยน้ำฝนตอนเนี้ย
บ่นอะไรวันนี้หนูยังไม่ได้บ่นอะไรเลย
6 กิโล 6ค่ะ6โล 6 ลูกสวยว้าย6โล6
6 กิโล 6 ค่ะ
6 กิโล 6 1947 ครับ1947
เดี๋ยวแม่ทำไง เอาเก้าอี้มานั่งเอาเก้าอี้
ฮะ
1947ครับ
1947เอาไป1890
1890พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
1890 พร้อมเดินทาง
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
พี่ฝนครับ
พี่ฝนนะจ๊ะ
1890พร้อมเดินทาง
พี่ฝนจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาได้เลยจ้ะพี่ฝน
1890
ไม่มีโทรศัพท์เลย
ตาลีก็ 1890มาหรือยัง
รู้รหัส
บ้านเขียวเราจะชื่อว่าแพรรี่มาร์เก็ตนะคะรูปโปรไฟล์สีแดงๆนะแม่นะ โปรไฟล์สีแดงๆเลยมีลายมีบ้านเดียวบ้านหลังคาเขียวชื่อแพรรี่มาร์เก็ต3 โลครึ่ง
1079ครับ
ฮะ
1079
1000
1000 พร้อม
พี่อีฟครับ
พร้อมเดินทาง
พี่อีฟจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมันได้เลย
บอสพูดจบกูพร้อมปิดเสมอ
มาจ้าพี่อีฟพี่อีฟจ๋า
เดี๋ยวหาให้ลูกสวยๆอ่ะ
มาแล้วครับ
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
กลมๆ5 กิโล 9
5 กิโล 9ค่ะ
1751ครับ
ฮะ
1751
1751เอาไป1700
1700พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย <laughs> พี่อะไรนะพี่อะไร
พี่ลุง
พี่รุ่ง พี่รุ่งจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าพี่รุ่ง
กินเยอะไม่ได้มันร้อนในถ้ากินทีเดียวเลยร้อนใน
พี่รุ่งจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะจ๊ะพี่รุ่ง
มาแล้วครับ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้ะ
ชื่อลุงลิง
ใช่ รุ่งริ่งรุ่งริ่ง ชื่อ TikTok เหรอ
สองลูกสวยๆค่ะคุณแม่6 กิโล 3ฮะ
1863ครับ
ฉันเคยขายเงาะเหรอ หล่อนไปซื้อเงาะกับใครฉันไม่เคยขายเงาะเลยตั้งแต่ขายทุเรียนมาฉันขายอย่างมากก็มังคุดมังคุดขายปีเดียวแล้วก็ไม่ขายเลย
1863
เพราะว่าไปถึงลูกค้ากลายเป็นมังคุดแก้วหมด มันขนส่งเนี่ยบ้านเรามันต้องทุเรียนนี่แหละกล่องเยินขนาดไหนลูกค้าแกะมาก็สวยงาม
น้ำหนักเท่าไหร่เอ้ยละ
เพราะว่าเนื้ออยู่ข้างใน
1863จ้า
1863ค่ะ
1863มาไป1800
1800พร้อมเดินทางนะจ๊ะพี่จ๋า
พี่อ้อนครับ
พี่
อ้อน
อ้อนนะ
สี่ลูกใช่ไหมมีคนจะเอาสี่ลูกใช่ไหม
พี่อ้อนจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะจ๊ะพี่อ้อน
พี่อ้อนแคบสามเดี๋ยวสามลูกเดี๋ยวให้ไปมีใครอยากได้สี่ลูกบอกนะต้องเอาขึ้นตาช่างใหญ่ ถ้าจะเอาสี่ลูกให้บอกพิมพ์มา
พี่อ้อนจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่อ้อน
แคบแล้วดันหนึ่งเลย
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
สี่ลูกมีไหมเอาสามลูกสวยๆก่อนอะ สามลูกแบบโคตรใหญ่โคตรกลม อะไรอะ ดูด้วยลูกค้าเขาจะเอาสี่ลูกอะมีไหมที่เขาพิมพ์อะ
ยารับ4 ลูกค่ะ
โอเคสี่ลูกเดี๋ยวรหัสต่อไปขอสามลูกแบบโคตรสวยก่อนอะ สามลูกนี้ได้ไปกินไม่ผิดหวังแน่นอน 9 กิโล9 กิโล 8ค่ะ9 โล 8
2942ครับ
2942เอาไป2900ค่ะ
2900พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
29 2900
พี่เฟิร์สครับ
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สค่ะโอ้พี่เฟิร์สเลิศจังอามาเดี๋ยว4 ลูกมา
พี่เฟิร์สจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1นะจ๊ะพี่เฟิร์ส
ขอตาช่างค่ะ ใครอยากได้4 ลูกพิมพ์1มาก่อนเลย
พี่เฟิร์สจ๋าแคปแล้วกด1มาได้เลยนะจ๊ะพี่เฟิร์สโอเคจ้ะเฮ้ยไปยัง
มาแล้วโอเค
โอเค
ก็ชอบมาอะไร
เขามีหนึ่งที่แคปกับหนึ่งที่อยากได้สี่ลูกไง
น้ำฝนไปอยู่ที่อื่นไป
อ๋อ
อะไรไม่ใช่หนู
ไม่ได้เรื่องได้
บอสอ่ะโอ้ยหนูจะร้องไห้แล้วนะ
บอสแบบนี้วันหลังจะมายำหอยปักเป็ดให้กินแล้วนะ
ไม่ต้องยามแล้ว
อร่อยแต่มันต้องสีมันต้องใส่พริกป่นสิสีมันจะสวยอันนี้สีมันเขียวอ่ะ
เอาไปดิตามไปดิ
หอยปากเป็ดมันต้องสีแดงๆจัดๆอ่ะ
4 ลูก เอาอันนี้เอาเครื่องคิดได้ไปดิ
ต้องใส่น้ำพริกยำ
อันนี้ใช้พริกขั่วอย่างเดียว
มันดูสีเขียวมันดูยำมันสีเขียวมันดูไม่น่ากินอ่ะ
ใส่น้ำพริกยำมันจะเป็นสีแดง
มันต้องแบบ
อยู่ใกล้ๆปะ
นี่มาดูว่าเลือกให้สวยมากมาดูเร็ว มาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเลยของตัวเองเนี่ยพี่อะไรนะ เนี่ยดูพี่ยานี่
พี่ยา
ถูกใจไหม
โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะพี่
นี่เดี๋ยวคัดให้เดี๋ยวคัดให้นี่ถ้าคนเอาเยอะอาจจะคัดให้นี่โคตรโคตรทุเรียน
สี่
ตีกล่องไปเลยลูกละกล่องไปเลยกลมดิกเลย
22 โลเหลือ19 โลครับ
19 โลค่ะหักน้ำหนักกล่องแล้ว
หักน้ำหนักตะกร้าแล้ว3 โลนะครับ
4 กล่อง
4 กล่องค่ะ
5716เอาไป5650
5650นะจ๊ะพี่จ๋า พี่ยารับไหมพี่ยารับพิมพ์คำว่ารับมาได้เลยนะจ๊ะพี่ยา
5650 ค่ะ รับพิมพ์รับค่ะ
ใช่ปะ
พี่ปานิน ขอรับความชื่อนะครับ
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
พี่จ๋ารับขอรับพร้อมชื่อนะขอรับพร้อมชื่อนะจ๊ะพี่จ๋า
ถ่ายอะไรคะถ่าย
เอาพี่ยาครับ
โอเคพี่ยามาแล้วคนอื่นมีไหม
พี่ยานะ
มีพี่ปานินอะไรสักอย่าง
ปานิน
พี่ยาจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาเลยจ้ะพี่ยา
จากการลุงชีพสูบบุหรี่ เดี๋ยวจะเอาเครื่องลม
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
มีอีกไหมไม่มีพอนะ
มีใครอยากรับ
มีใครอยากรับอีกไหมจ้าพี่จ๋ามีใครอยากรับ 4ลูกอีกไหม
มีใครอยากรับไหมพิมพ์มาค่ะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปตรงนู้นนะมีไหมคะ
กิโลละ280นะจ๊ะ
ไม่มีไปค่ะ
ค่าเดินทาง99ต่อรหัสนะจ๊ะแต่ที่แจ้งไปคือพร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
พี่ยาขาบขอบพระคุณนะคะที่อุดหนุนแบบเซตใหญ่
มีคนรับ2ลูกค่ะ
สองลูกโอเค
ใช่ค่ะ
สองลูก
ฮะ
2ลูกใหญ่ๆค่ะ
ใหญ่ๆลูกละ10 โลครับ
โอ้โหอันนั้นทุเรียนโบ้แล้วแหละ
เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นโบ้แล้ว
หยอกหยอกหยอก
สองลูกใหญ่ๆรู้ป้าลีอยู่เฉยๆเถอะ
ลูกค้าเลือกไว้ ลูกค้าขอสองลูกใหญ่
เน่เน่เน่
ปลาลีไม่ทันนะ
เน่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 
สองกล่องเนาะ
สองลูกใหญ่นะอันนี้เป็นแบบสองลูกโคตรใหญ่นะ9 กิโล9 กิโล 7อะไร
2914ครับ
เลอะเทอะไปหมด
2914ค่ะ
ฮะ
2914ค่ะ
2914เอาไป2850ค่ะ
2850นะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
2850 ค่ะ
พี่ไฮ พี่ไฮครับ
พี่ไฮนะจ๊ะ
แต่ไม่มีโปรไฟล์นะบอส
พี่กอยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาพี่เหมียวดีกว่ารับเหมียวให้พี่เหมียว
ให้พี่เหมียวนะจ๊ะ
ลูกเดียวได้ไหมได้ค่ะ
พี่เหมียวจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาได้เลยนะจ๊ะพี่เหมียว
พี่เหมียวแคบ
จะปอปังสอง
พี่เหมียวพี่
พี่เหมียวจ๋าแคปแล้วกด1มาจ้าพี่เหมียว
มาแล้วครับ
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า โอ้โหกลมสวยมาก
3 กิโล 3 กิโล 3
3 3 1023ครับ
1023เอาไป1000
1000พร้อมเดินทางนะจ๊ะพี่จ๋า
พี่ปอครับ
พี่ปอนะจ๊ะ พี่ปอจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาได้เลยจ้ะพี่ปอ
1000มีใครยาวแบบเยอะๆก็บอกมาชอบ
พี่ปอจ๋าแคปแล้วกด1มาเลยพี่ปอ
พี่ปอไปอยู่ไหนแล้วล่ะแคปมาตี ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่ปอพี่ปอ
อ้าวอ้าว
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
พี่ปอบอกเดี๋ยวรอแป๊บฉันก็หาที่แคปอยู่อันหนึ่งลูกสวยๆ3 กิโล 6
3 กิโล 6 1107ครับ
ฮะ
1107
1107 1107เอาไป1050
1050 พร้อมเดินทางจ้ะพี่อะไรนะ
พี่ฝนครับ พี่ฝน
พี่ฝนนะ
พี่ฝน
กด1จ้ะพี่ฝน
แคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งเลยพี่ฝนเร็ว สองลูกรหัสต่อไปเลย
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
สำหรับใครหนึ่งลูกหนึ่งใหญ่หนึ่งกลาง ว้าย หนึ่งใหญ่หนึ่งกลาง
ใจหายโบเลย
7 กิโลพอดีเป๊ะ
7 กิโล 7 กิโล2059ครับ
ใส่กล่องเดียวเนาะ
2059เอาไป2000ค่ะสองลูกนี้
2000พร้อมเดินทางจ้ะพี่จ๋า
พี่นิวครับ
พี่อะไรนะ
พี่นิว
พี่นิวนะจ๊ะ
พี่นิวเตรียมแคบ
บอสขออีกสักสอง
พี่นิวจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่นิว
ขอสองลูกอีกสัก3-4แล้ว
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ มายกเองสิ
พี่นิวจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะ
ผมผิดอะไร ผมเหมือนประธานแล้วว่า
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้ะ
ผมนั่งเหมือนท่านประธาน
ยกสูงอีกได้นี่
ไอ้สูงชะนี้แล้ว หมดโชคแล้ว
7 กิโล 6
7 กิโล 6
ใส่ได้
2227ครับ
ใส่หนึ่งต่อนะ
2227 เอาไป2200
2200นะจ๊ะพี่จ๋ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
2200 ค่ะ
ก้อยครับ
พี่ก้อยนะจ๊ะ
พี่ก้อยเตรียมแคป
พี่ไฮ
พี่ก้อยจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่ก้อย
2200 ค่ะ
พี่ไฮรอสักครู่นะ
พี่ไฮจ๋ารอแป๊บหนึ่งนะพี่ไฮ
พี่ไฮได้ยัง
โอเคจ้ะ ยังเลยจ้ะ
แคปให้เห็นรหัสด้วยนะจ๊ะ
พี่จ๋าเวลาแคปต้องแคปให้เห็นรหัสด้วยนะ
อ่ะ สองลูกแบบพอดีกินแล้วกันนะบอกง่าย
เมื่อกี้รหัสอะไรอะ เมื่อกี้รหัสอะไร
5 กิโล 2
27
5 กิโล 2
5 กิโล 2
5 โล 2 1555ครับ1555
1555เอาไป1500
ให้พี่ไฮครับ
1500นะจ๊ะพี่ไฮ
พี่ไฮเดี๋ยวรอ
พี่ไฮจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่ไฮ
มาเรื่อยๆนะ
รู้
วันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
เครียดแล้ว
ฮะอ๋อ น้องไม่อยู่อะเนาะ เออ
หล่อนมันไม่เลิศ
ก็ไอ้นี่นิดนึงอะเนาะ
หล่อนมันไม่เลิศ
เออ
พี่ไฮแคปแล้วกดหนึ่งนะครับ
ไอ้ซอยไปอยู่ไกลๆ
โอเคจ้าไม่ได้ พาหนึ่งลูก
เกะกะเขาไปเรื่อย ไปไปนั่งเล่นนู่นในสวนทุเรียนนู่นไป
ทุเรียนสี่ต้นนะ
โคกทุเรียนนะไป
น้องไปทำธุระนะจ๊ะพี่จ๋าน้องไปทำธุระจ้ะ
ไม่ต้องถาม อยากรู้เรื่องชาวบ้านไปหมด7 กิโล 4ค่ะ
7 กิโล 4
หน้าที่คือต้องมาเอฟทุเรียน
2171ครับ
ฮะ
2171
เท่าไหร่นะ
2171ครับ
2171เอาไป2100
2
2100นะจ๊ะพี่จ๋ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
พี่อ้อยครับ
2100
พี่อ้อย
พี่อ้อยครับ
พี่อ้อยมาค่ะ
นะจ๊ะ
นี่
พี่อ้อยจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้าพี่อ้อย
FC บอกว่าอยากสารแน
จบปะ
ก็จะไม่ต้องบอกฉันก็รู้ว่านิสัยพวกหล่อนมันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
พี่อ้อยจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้ะ
บางคำมันไม่ต้องพิมพ์บอกเพราะเขาดูจากพฤติกรรมได้ค่ะ ไม่ต้องไปตอกย้ำตัวเอง
เอาแยะ
ฉันมีการศึกษาฉันดูออก
ไปต่อเลยจ้ะเอาเลย
ผ่านวันนี้เราจะไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ไม่ต้องอ่านแล้วไม่ต้องอ่านแล้ว
ไม่ต้องมาบอกแล้วเอ๊ะอยากสารแน่อ๋อรู้
พี่จ๋ากิโลละ280นะจ๊ะค่าเดินทาง 99 ต่อรหัสนะจ๊ะแต่ที่แจ้งไปคือพร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
มีการศึกษาค่ะ
มาเลยจ้ามาเลย
<laughs> จะทะเลาะกับคนดูแล้วไม่รู้จะทะเลาะใครทะเลาะกับคนดูแล้วกัน7 กิโล 2ค่ะ
2115ครับ
เท่าไหร่นะ
2115
2115 2115เอาไป2100
พี่มิวครับ
ลูกโอ้โห
2100พี่อะไรนะ
อะไรวะ
พี่ นิว
มิว
มิว
มิวนม
มิว
พี่มิวจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าพี่มิว
คนที่มึงแอบ
ตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียน
มิวคนที่มึงแอบชอบคนที่21อะ
ที่แอบปลื้มอยู่อ่ะชื่อนั้น
ที่แอบปลื้มคนที่21อะ
20
พี่ออโต้บอกว่าขอ3 ลูกจ้ะ
มาแล้วครับ
ได้ค่ะพี่ออโต้มา
โอเคจ้าไปต่อเลยนะจ๊ะ
3 ลูกให้มันจริงนะ ถ้าเดี๋ยวเอาขึ้นแล้วไม่เอฟนะจะโดนนะ ยกอะมันเหนื่อย
แล้วหาอย่างอื่นยิงเลยนะ
เอา2 ลูกไปก่อน2 ลูกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว
พี่มาลี
5 กิโล 5 กิโล 5 กิโล 8
1723ครับ
1723ค่ะ
1723เอาไป1680พอ
1680นะจ๊ะพี่จ๋า
พร้อมเดินทาง
พี่หนิงครับ
พี่หนิงนะจ๊ะ
เตรียมแคบ
<laughs> พี่หนิงจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้ะพี่หนิง
พี่เหน่งเร็วๆเลย
พี่หนิงจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่หนิง
ของานไว ถ้าเน็ตช้าให้ไปร้านคนอื่นนี่เขางานไวกัน
พี่มาลีรอแป๊บนะจ๊ะพี่มาลีจ๋า
รอได้ก็